อันยองก็ขึ้นปีใหม่ สองพันยี่สิบสาม แล้ว มีนาว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะพูดถึง trend fashion ในปี สองพันยี่สิบสาม ว่าปีนี้เนี่ยมันมีอะไรที่แบบกำลังมาหรือว่าแบบมาแล้วด้วยซ้ำคือแบบทุกคนจะได้รู้ก่อนนะคะ แล้วก็แต่งนำเทรนด์คนอื่นไปก่อนเลย จะได้แบบเท่กว่าคนอื่นเขา จะได้ไม่ต้องแบบหาว่าเราแค่ตามเทรนด์เออเราก็แบบนำเลยนี่ไง แต่ว่านี้นะคะมีนาจะไม่พูดถึงเทรนด์ที่แบบมันเอานะ อันนั้นเดี๋ยวมีนาค่อยทำอีกคลิปหนึ่งอ๋อคลิปนี้นะคะ ดูได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะ เทรนด์แรกนะคะที่มีนารู้สึกว่าแบบมาชัวร์นะในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะ คือรองเท้า sneaker นะคะสไตล์คลาสสิกที่แบบให้ feel แบบวินเทจอะไรงี้นะ เช่น New Balance ห้าห้าศูนย์ เก้าเก้าศูนย์ อะไรพวกนี้ หรือว่าจะเป็นแบบ adidas samba ตั้งแต่ปล่อยตัว ห้าห้าศูนย์ นะคะที่ collab กับ เอ แอล ดี มาเนี่ย มันทำให้ New Balance เนี่ยกลายเป็นแบบ mainstream เลยนะ คือรุ่น ห้าห้าศูนย์ เนี่ยมันกลายเป็นรองเท้าที่แบบยอดฮิตของปีที่แล้วเลย คือมันให้ aesthetic ของรองเท้ากีฬาสมัยก่อน ซึ่งเมย์รู้สึกว่า aesthetic นี้ปีนี้ก็ยังอยู่ แต่ว่ามันก็ส่งผลไปถึงรองเท้าที่ให้ความรู้สึกเดียวกันด้วย แต่ก็จะเป็นแบรนด์อื่นๆอะไรงี้ ไม่ว่าจะเป็น adidas samba Asics หรือว่า New Balance รุ่นอื่น เก้าเก้าศูนย์ เก้าเก้าสาม เก้าเก้าสอง สองพันสอง นั่นแหละ แต่สำหรับมีนานะ จะออกห่างจาก ห้าห้าศูนย์ นะปีนี้ ไป Samba ดีกว่า ซึ่งมีนาก็มีคู่หนึ่งนะคะ ซื้อไว้นานแหละ เดี๋ยวต้องมาใส่บ้างแหละ เพราะมันใหม่เยี่ยมเลย แต่ถ้าใครชอบ New Balance นะคะ มีนาแนะนำว่าให้ซื้อรุ่น เก้าเก้าศูนย์ ดีกว่านะ ถ้าได้แบบใช้ในหลายๆยาว ต่อไปนะคะมีนารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นแค่ช่วงนี้แหละ แต่ถ้าหน้าหนาวแบบปีนี้ใหม่ทีนึงอะมีนาว่าเราต้องมี balaclavas นะคะ หรือภาษาไทยก็คือไอ้โม่ง แต่มันไม่ใช่แบบปกตินะทุกคน มันเป็นแบบผ้าถักเท่ๆอะอันนี้มีนาซื้อมาเมื่อสองปีที่แล้วนะคะ แต่มีนาไม่คิดว่ามันจะแบบมาฮิตปีนี้มากๆนะ เออ แต่ตอนนั้นมีนาซื้อมาเพราะมันเท่ดี ตอนนี้คือมันฮิตมาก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 แล้วก็มีหลายสีมาก แนะนำให้ซื้อเป็นสีพวกแบบ neutral นะคะทุกคน สีที่มันแบบใส่ง่ายๆ ส่วนใหญ่ที่มีนาเห็นนะคะที่ซื้อหรือใส่กันเยอะๆนะก็จะเป็นสีเทาสีครีม เกาหลีใส่กันเยอะมาก นั่นแหละถ้าใครคิดจะไปเที่ยวหน้าหนาวนะคะ ต่างประเทศนะก็แนะนำว่าให้ซื้อนะคะ เพราะว่ามันมาชัวร์ๆ balaclavas นะคะทุกคนจำไว้มันเป็นคำแบบเท่ๆมีนาว่าเราอยู่โซนเอเชียใช่ไหมมันก็ต้องตามเทรนด์แถวนี้แหละ แล้วแถวนี้นะเจ้าพ่อแฟชั่นนะคะทุกคนก็คือเกาหลีง่ายๆนะคะทุกคนถ้าเราเห็นไอดอลเกาหลีนะคะใส่อะไรช่วงนั้นเยอะๆนะนั่นแหละอันนั้นแหละกำลังจะมา เพราะว่าหลายคนเนี่ยจะอยากแต่งตัวตามนะคะ แล้วมันจะกลายแบบเป็น wave อะแบบช่วงหนึ่งเลย แต่ว่าปีนี้นะคะ สองพันยี่สิบสาม นะที่มีนาเห็นนะว่ามาชัวร์ๆนะคะ ก็คือแบรนด์ Sculpture นะคะทุกคนกับแบรนด์ Mardi Mercury บอกเลยนะคะว่าสองแบรนด์นี้นะคะ ปีนี้มาแรงมากๆเลยนะที่เกาหลี มาแรงในที่นี้นะคะหมายถึง worldwide นะคะ ทุกคนแบบว่าจะเห็นคนไทยหรือว่าหลายๆประเทศอะใส่กันเยอะมากมากๆ คือสำหรับที่เกาหลีก็ถือว่าฮิตมากๆแล้วนะ คือปลายปีที่แล้วคือสุดยอดเลยนะฮิตมากใส่กันเยอะมาก พูดถึงเสื้อผ้าเกาหลีแล้ว ที่มาแรงพอกันนะคะสำหรับผู้หญิงนะ ก็คือกระเป๋าสะพายข้างนะคะนี่คิดว่าหลายคนน่าจะพอเดาออกนะว่าแบรนด์อะไร ของเกาหลีนะคะมีอยู่สองแบรนด์ ก็คือร้าน Visual Eight นะคะทุกคน กับคารีนนะคะทุกคน โดยเฉพาะรุ่น Cozy Bag นะฮิตมาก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 และมันก็น่ารักมากด้วย คือบอกเลยนะว่าปีนี้มาชัวร์ปีที่แล้วว่า peak มากเลยนะ ปีนี้คือ peak กว่า แต่มีนารู้สึกว่ามันจะ peak จัดนะคะ แล้วมันก็จะค่อยๆ drop ลง แต่ว่าของปลอมนะคะทุกคนมันเยอะมากๆนะ แล้วก็มีนาเมียนี้นะคะ อันนี้มีนาได้มาตั้งนานแล้วแหละ ก็ feel เดียวกันเลยนะ ส่วนแบรนด์ Visual Eight นะคะ ก็จะมีแบบพวกกระเป๋านะ มีเสื้อผ้าด้วยนะ แต่ว่าจะเป็นแบบกระเป๋า ที่แบบน่ารักกระเป๋าหนังอะไรพวกนี้นะคะก็ถ้าใครอยากได้นะคะก็ไปดูกันได้ก็รีบซื้อก่อนนะคะเพราะมีนาก็เห็นที่ไทยแบบเริ่มซื้อกันมาบ้างแล้วมีนาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันจะมาเมื่อไหร่แต่รอได้เลยนะคะทุกคน เอ ไอ กับแฟชั่นมันต้องมาชัวร์ๆเพราะว่าตอนนี้ เอ ไอ มันก็วาดรูปได้แล้วทุกคนคือ เอ ไอ บางตัวเนี่ยมันก็แบบเขียนโค้ดนะบางตัวมันก็แบบถามตอบก็ได้รู้สึกได้เลยว่าไม่นานนะคะมันต้องมีอะไรเกี่ยวกับการแต่งตัวชัวร์ๆอาจจะแบบกดแล้วสุ่มเสื้อผ้าให้อะไรเงี้ยเออนั่นแหละรอดูไปมีนารู้สึกว่ามันต้องมาชัวร์ๆไม่ปีนี้ก็ปีหน้าเพราะว่าถ้ามันมาเมื่อไหร่นะคะไวรัลชัวร์ๆต่อมานะคะอันนี้อันนี้อย่างที่ อย่างที่หกนะคะพี่นารู้สึกว่ามันมาแน่ๆนะก็คือกางเกง cargo พอด้วยเทรนด์ y2k นะคะแล้วก็ gorpcore เนี่ยคือแบบมันกำลังฮิตอยู่คือ cargo ที่ว่าแบบมันฮิตแล้วใช่ไหมตอนนี้มันฮิตกว่าเดิมอีกเอาจริงนะคะทุกคนมีนารู้สึกว่า cargo pants เนี่ยมันเป็นหนึ่งใน essential ของการแต่งตัวไปแล้วอะเพราะฉะนั้นก็มีกันไว้ด้วยนะคะมีนาบอกเลยว่าปีนี้มาแรงชัวร์ๆทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะและ cargo นะคะที่มาชัวร์ๆนะคะทุกคนก็คือของแบรนด์ Akid from Seoul นะคะทุกคนมาแน่ๆนะคะทุกคนในเดือนกุมภาพันธ์นะอันนี้แบรนด์มีนาเองนะคะ Akid from Seoul รอได้เลยนะคะทุกคนในเดือนกุมภาพันธ์นะนี่มีนาแบบภูมิใจนำเสนอสดๆใช้เวลา develop นานมากนั่นแหละก็ฝากติดตาม Akid from Seoul ด้วยนะคะต่อไปนะคะเมื่อกี้มีนาพูดว่า gorpcore ไปใช่ไหมทุกคนน่าจะอยากรู้ว่ามันคืออะไรมันคือเทรนด์นี้นะคะของปีนี้ที่แบบมันมาชัวร์ๆคือมันมาแล้วแหละแต่มีนารู้สึกว่าปีนี้มันน่าจะแบบ mainstream มันคือการแต่งตัวแนว hiking functional outdoor เพื่อแบบแต่งตัวอะไรแบบพวกนั้นนะทุกคนน่าจะเดาภาพออกแบรนด์ที่ทุกคนจะต้องรู้ไว้นะคะถ้าใครอยากแต่งตัว gorpcore นะ Arc'teryx North Face Patagonia แล้วก็ Salomon ถ้าถามมีนานะคะว่ามีนาชอบเทรนด์นี้ไหมมีนาไม่ค่อยชอบนะคะแต่แค่รู้ว่ามันมาชัวร์ๆหรือไม่แน่อาจจะเห็นมีนาใส่ก็ได้ต่อไปอย่างที่แปดทุกอย่างที่เป็น y2k เออทุกอย่างแหละน่าจะอยู่ต่อแล้วมีนาก็รู้สึกว่ามันมาแรงมากแน่ๆแต่มีนารู้สึกว่าครึ่งปีนะมันน่าจะ drop ลงแบบทุกคนน่าจะเบื่อเบื่อแป๊บนึงแล้วก็กลับมาฮิตใหม่อีกรอบเพราะมันก็จะวนๆแค่นี้แหละคือมีนารู้สึกว่า y2k นะคะมันเหมาะกับอากาศร้อนแต่ว่าบางคนมันอาจจะไม่ชอบนะเพราะว่ามันต้องแต่งเต็มนิดนึงแต่มีนารู้สึกว่าปีนี้นะคะเราจะเริ่มเห็นการใช้สีโครมมากขึ้นไม่ว่าจะแบบเป็นแว่นแหวนหรือทำเล็บสีโครมอะไรพวกเนี้ยเสื้อผ้าเราก็จะเห็นโครมเออนั่นแหละก็อย่างที่ปีที่แล้วทุกคนว่าเออน่าจะเห็นกันเยอะแล้วใช่ไหมปีนี้น่าจะยังอยู่ต่อต่อไปนะคะถึงมีนาจะไม่อินนะแต่แบบมันพูดไม่ได้นะนี่แต่มีนารู้สึกว่าปีเนี้ย peak เลยของ Comfy Shoe เนี่ยเช่น Crocs Ugg Birkenstock โดยเฉพาะรุ่นบอสตันก็ถ้าใครชอบนะคะบอกเลยว่าเตรียมยิ้มได้เลยมาแรงกว่าปีที่แล้วอีกและสุดท้ายนะคะอย่างที่สิบสิ่งที่มีนารู้สึกว่าเราจะเห็นกันเยอะมากๆนะคะในปี สองพันยี่สิบสาม นะก็คือการผสมผสานนะคะระหว่าง streetwear กับแนวการแต่งตัวอื่นแบบเส้นที่ชี้ว่าอะไรคือ streetwear จะเริ่มหายไปเราจะเห็นกันได้ง่ายๆมากเลยนะคะทุกคนปีนี้นะคะเป็นปีที่เสื้อผ้า high-end เนี่ย collab กับแบรนด์เสื้อผ้า street เยอะมากและปีนี้นะคะมีนารู้สึกได้เลยว่ามันจะเยอะขึ้นไปอีกนะถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยพวก smartwear เนี่ยก็จะเอามาผสมนะคะกับเสื้อผ้าที่มันดูแบบ casual มากขึ้นหรือเราจะเห็นพวกเสื้อผ้า streetwear เนี่ยเอามาใส่กับส้นสูงหรือรองเท้าบูทรองเท้าเดอร์บี้หรือแม้กระทั่งโลเฟอร์ทุกคนคือคนก็เอามาแต่งนะคะจนกลายเป็น streetwear ได้ก็นั่นแหละปีนี้นะคะเราก็จะเห็นแบบเต็ม steam กันไปหมดเป็นไงกันบ้างคะทุกคนกับสิบ trend fashion นะคะที่มีรู้สึกว่ามันมาชัวร์ๆนะคะในปี สองพัน พันยี่สิบสาม ทุกคนว่าจริงไหมเห็นด้วยไหมหรือว่าไม่เห็นด้วย คอมเมนต์กันได้เลยนะ หรือว่าอันไหนที่มีนาตกหล่นไปลองบอกได้นะว่าแบบเอ้ยอันนี้คิดว่าเทรนด์ปีนี้มันแน่ๆ หรือมีอะไรอยากถามมีนานะคะ ก็ถามมีนาได้เลย มีนานะคะจะพยายามไปตอบให้ได้ครบทุกคอมเมนต์นะคะ หรือบางทีอาจจะเอามาพูดในท้ายคลิปหน้า คือมีนารู้สึกว่าอยากเอาช่วงแบบ คิว แอนด์ เอ ท้ายคลิปกลับมานะคะ มันดูแบบได้พูดคุยกัน อันนี้ก็เป็นช่วง คิว แอนด์ เอ นะคะทุกคน ก็อย่างที่มีนาบอกนะคะว่ามีนาจะมี คิว แอนด์ เอ ช่วงท้ายคลิปนะ แต่ว่าครั้งที่แล้วมีนาอัดไม่ทันนะ ก็เลยเหมามาสองคลิปนะคะ มาอยู่ท้ายคลิปนี้ จากคำถามแรกนะคะ คลิปล่าสุดนะคะ หมดเร็วมากแค่สองนาที จริงๆมีนาก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าหมดเร็วขนาดนั้น ก็ถ้าใครอยากลอง Swap Mystery Box นะคะ มีอีกทีนะวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า มกรานี้นะ ก็แหละดูไว้นะคะ มันหมดภายในสองนาทีอะเร็วมาก สปอย Lost and Found หรือเปล่านะ ลุคที่ใส่ New Balance คือเท่มาก ส่วนลุคที่ใส่กับ Dunk เห็นมีนาใส่บ่อยแล้ว เออจริง คือมีนาก็คิดอยู่นะคะว่าเอออยากจะทำคลิปกับรองเท้า New Balance นะคะ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงดี ถ้ามีไอเดียก็ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยก็ได้นะคะ น่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเกาหลีนี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นคลิปรองเท้านะ ชอบคุณมีนาสยบหยาบเหมือนเมาเมากันในเพื่อนดีครับ ปลอต้องจัดชาวิสแล้ว โอ้โห เอาจริงนะคะมีนาก็ชอบนะ มันก็ดูพูดสบายดี แต่บางทีมันก็ต้องระวังอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าก็พูดตรงๆนะ สมัยนี้มันค่อนข้าง sensitive ไปหมดนะ ส่วนคู่ Travis นะคะ มีนาพูดตรงๆว่ามีนาไม่มีตังค์นะ นั่นแหละ คือถ้ามีนามีตังค์มีนาคงจัดแล้วแหละ ต่อมาหนูจะเรียกแขกแต่ต้นปีไม่ได้ เฮ้ย อันเนี้ยมีนาพูดจากใจจริงนะ คือมีนารู้สึกว่าอยากแสดงความคิดเห็นแบบที่เรารู้สึกจริงๆ ก็มีนารู้สึกอย่างนั้นจริงๆ มีนารู้สึกว่าถ้ามีนาพูดเอาแต่อวย เอาแต่แบบสมมติไม่รู้สึกอย่างนั้น แต่แบบพูดแต่แบบอวยอวยอย่างเงี้ย ทุกคนอยากดูจริงเหรอ ถูกไหม ทุกคนก็ต้องแบบนะมันก็ดูออกไหมอะไรเงี้ย เข้าใจปะเอาจริงต่างประเทศมันมีหนักกว่านี้อีกนะ เออ ของมีนาคือ soft มากนะ จริงๆก็อยากเป็นหนักถึงขั้นเขาแหละ แต่รู้ว่าน่าจะโดนด่าอยู่ เสื้อ Essential ซื้อที่ไหนเหรอครับ อันนี้มีนาได้มาจากร้านสะสมนะคะ รู้สึกว่าเขาจะมีในเว็บนะคะ แล้วก็มีในแอปด้วยก็ลองไปดูกันได้ คือถ้าใครอยากคุยกับมีนาหรือสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย กลับไปดูคลิปกันต่อ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กันเยอะๆนะคะ มันช่วยมีนามากๆเลยนะ ขอให้ทุกคนนะคะ สนุกกับการแต่งตัวในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ อันนี้คือการคาดเดานะคะ ทุกคนก็รู้ไว้ก่อนนะ ดีกว่าไม่รู้นะ ไปแล้ว บ๊ายบาย